ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว TikTok ครับมื้อนี้ สิมาห่อชมพู่ครับชมพู่พันธุ์ สายน้ำผึ้งนะครับ เพราะว่าถ้าบ่ห่อนี่คือบ่ได้กินเลยครับ นะครับ นี่คือห่อห่อไปมั่งแล้วครับห่อ เริ่มห่อสองสามมื้อแล้ว ต้องห่อนี่ครับขนาด หน่วยส่ำนี้นะครับเนี่ย หน่วยส่ำนี้ครับ เอาบ่เห็นดิ เออนี่ เห็นแต่มือคนละบัด อ๋อนี่ อ๋อยังบ่เข้าใจแล้วก็ <laughs> นี่ครับขนาดหน่วยส่ำนี้ครับมันเจาะเลยครับแมลงวันทองครับ เอาผมสิเฮ็ดแนวดักอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวสิเฮ็ดแนวดักให้เบิ่งดักดักโดยธรรมชาติใช้ธรรมชาติดักนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับหน่วยส่ำนี้มันเจาะแล้วครับนี่ นี่ นี่เห็นบ่ครับรอยดำดำๆครับ มันเจาะแล้ว แมลงวันทอง ผมเคยเฮ็ดดักแล้วครับดักขวดหนึ่งนี่ ใส่กะเพราครับใส่กะเพราแดง แต่กะเพราแดงบ่มีเพราะว่ากะเพราแดงมันยังบ่เกิด ก็สิใส่กะเพราขาวเรานี่แหละครับ ธรรมชาติเอาธรรมชาติดักธรรมชาตินี่ครับเป็นห้อยเลยเห็นบ่ครับ นะครับ นั่นน่ะรอยดำๆคือ ถ้าห่อตอนนี้พอได้กินครับแต่ว่าถ้าถ้าเราบ่ห่อซะเลย พอเริ่มลูกเริ่มแดงๆ มาดูเบิ่งครับผมสิให้เบิ่งนะครับเนาะ พอเริ่มลูกแดงๆปุ๊บมันสิเห็นเลยเห็นชัดเจนเลยว่าเราบ่สามารถเห็นได้เป็นตัวหนอนครับ นู่นเห็นบ่ครับลูกข้างบน เดี๋ยวผมจะดึงกล้องดึงได้บ่ ผมจะ เดี๋ยวปื๊ด ข้างใบไม้ใบสูงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกัน ซอก กล้องไม้กัน ดึงกล้องขึ้นกัน หัน คือบ่ได้กินนะครับเอาง่ายๆถ้าปล่อยให้มันนั่น ปิดหน้ากล้องมัน ปื๊ด นั่นนะครับลูกนั่นนะครับลูกข้างบน ช่องทางไว้เปล่านะครับลูกแดงๆครับ นั่นนะครับลูกใหญ่เลย คือมันน่ะคือเจาะแล้วบ่ได้กินแล้วถ้าห่อได้ก็บ่บ่กินบ่ได้แล้วครับ เรียกว่าชมพู่นี่ปลูกง่ายบ่แม่นครับ ถ้าห่อว่าห่อบ่ทันก็คือ สำหรับคนที่บ่ใส่ยานะครับ นี่ที่ผมพูดถึงคนที่บ่ใส่ยาครับ ถ้าคนที่ใส่ยาก็คือก็จั่งว่าครับ ห่อตอนใดก็ทัน อันนี้คือผมบ่ได้ใส่ยาเลยครับใส่น้ำใส่น้ำหมักอย่างเดียวน้ำหมักน้ำหมักฉีดไล่แมลงผมก็มีครับแต่ผม ผมบ่ผมบ่ได้ฉีดผมทำจากน้ำสะเดาทำจากไอ้ไหลแดงครับไหลแดงที่ผมถ่ายรูปตอนที่ว่า เนี่ยพี่น้องเห็นตอนที่ว่าผม ไปพาเบิ่งไผ่กิมซุงอะครับ นี่ครับ มันก็ห่ออย่างนี้ครับห่อธรรมดานะครับ อันนี้ก็คือเจาะแล้วนะครับว่ามันบ่เจาะครับเจาะแล้ว ก็ผูกจังนั่นก็จะเป็นหอยต้นตักแตนนี่ครับ นี่คือผมผูกนะกล้องอาจจะสั่นตรงนี้ คือผูก นั่นครับดกครับปีตอนนี้ดก พ้นปีนี้ดอกนั่นนั่นตรงนั้นคือที่ห่อก่อน ซุ่มนี่นี่ดอกนี่ถ้าห่อประทันกับบ่ได้แดงนี่ครับ คือแค่มันจอดอกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าห่อตอนนี้ยังได้กินครับยังสิบ่บ่บ่ถึงว่าก็เป็นหนอนถ้าเว้นแต่มันที่มัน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 ยันไข่ใส่ไปเยอะๆจริงๆนี่ครับเพราะนั้นปุ๊บก็จะร่วงสิครับนี่นี่คือว่าโดนแล้วเขาห่อประทันร่วงคือเก่าครับ นี่นี่ยังบ่ทันได้ห่อ คือ คือถ้าเขาห่อบ่ทันนะคือบ่ได้กินเลยครับมันเป็นเป็น นี่นี่ไอ้คือพวกที่หล่นนี่คือนี่นะครับ นี่ที่หล่นนะ คือโดนยันใส่แล้วครับ คือโอกาสถ้าว่าเป็นลูกใหญ่ไปก็คือกินบ่ได้ครับแล้วข้างในสิเป็นหนอนเต็มเลย นี่ทำสูตรแบบบ่บ่บ่ใส่ บ่ลงยาบ่ลงยาบ่สารเคมีนะครับมีแต่น้ำหมักใส่น้ำหมักอย่างเดียว ใส่น้ำหมักสูตรของผมครับคือทำให้ผลไม้มันหวาน หวานแบบทั้งๆที่เป็นหน้าฝนนะครับหวาน ปล่อยให้สุก มันจะหวานขนาดเลยครับซึ่ง เท่าที่ผมเคยกินมาเนี่ยผมบ่เคยเห็นหวานอย่างนี้เลย บ่ว่าจะไปลองซื้อตลาดไปเลย ใครบอกว่าชมพู่ บ่ได้ฉีดยาบ่ได้นั่น แบบแต่ลูกจะเนียนอย่างนู้นอย่างนี้เนียนจริงครับแต่ว่าถ้าห่อทันขนาดลักษณะนี้ครับ แต่ถ้าห่อบ่ทัน ก็ก็คือว่านะครับมันจะบ่ได้กินเลย เพราะว่าผมใส่สูตรบ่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 ฉีดยาที่คนบางคนว่าฉีดเอ้ยชมพู่บ่ได้ฉีดยานะครับ เพราะว่าปลูกธรรมชาติอย่างนี้ ถ้าลูกงามๆน่ะ เป็นไปบ่ได้ครับ ไม่ได้ไปต่อต้านสำหรับคนที่ใส่สารเคมีบ่ได้เลยคือผมพูดให้ฟังว่า ถ้า ถ้าจะให้มันลูกสวยก็คือห่อห่อบางที่ จอดอกอยู่เลยครับจอดอก ยังเป็นจุ่มดอกอยู่ในอยู่เลยที่ผมห่อครับ เพื่อบ่ให้นั่นบ่ให้แมลงมันเจาะครับ บ่ให้แมลงอันนั้นมันเจาะขนาดนั้นมันยังเจาะได้ครับ นี่เป็นรอยซ้ำๆนะครับนี่พี่น้องเห็นบ่ มีรอยซ้ำๆนะครับ นี่ซ่อนซ้ำอยู่ขวดนี่นี่นี่ตรงตรงนิ้วมือผมชี้ครับ เออนี่ครับ เป็นผม สไตล์อินเกษตรอินทรีย์ครับบ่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 ใส่บ่ใช้เลยสารเคมีนั้น ถามว่ามีบ่มีพวกฉีดปลวกฉีดมดนะเนาะครับแบบเข้าบ้านแน่ แมงไล่ขึ้นไก่แน่นั่นฉีดครับแต่ว่ากับผลไม้ผมบ่ใส่เลยครับบ่มีเลย ใส่ นี่คือชมพู่พันธุ์ ชมพู่พันธุ์นี้คือหวานครับหวานจริงครับ แต่ว่าผมไปซื้อกินก็คือว่าสายน้ำผึ้ง มันชมพู่คือชมพู่นะครับเพราะว่าสายน้ำผึ้งกินก็บ่เห็นหวานคือจั่งซี้นะ บ่มีหวานเท่านี้ยังหวานปนจางๆอยู่ข้างบนผมบ่ ผมยังห่อบ่ได้ครับมันบ่มีบันไดขึ้นครับ นี่ อยู่ข้างข้าง ข้างใบครับนั่น ได้ขึ้นห่อ ต้องเอาบันไดมาขึ้นครับใส่รถพ่วงขึ้นตอนนี้มันขึ้นห่อบ่ได้หมดครับ พอคือลักษณะการที่ว่า ผมนี่สันนิษฐานไว้ก่อนเลยคน <laughs> มันสวยๆเนี่ยผมจะบอกแฟนตลอดเลย ว่าบ่ถ้าบ่จำเป็นหิวอีหลีอย่าซื้อเด้อ คือคือนี่อยู่นี่มันเป็นเป็นตลอดปีกันครับมันก็จะเว้นช่วงแค่ระยะนิดๆหน่อยๆครับ คือเป็นตลอดปีครับ พอรดน้ำมันเป็นอาจเป็นสายพันธุ์เป็นตลอดปีแล้วเนาะครับ พอมันเป็นหมดชุดหนึ่งมันก็เป็นต่อชุดหนึ่งเป็นต่อชุดหนึ่งเลย แต่สายสายพันธุ์มันเป็นจั่งซั้นครับเดี๋ยวรูปหน้ากล้องหน้ากล้องมันขึ้นลาย หรือว่าเป็นลายเพราะรอยแตกวะ อ๋อมันแสงแดดมันสะท้อน คือเห็นเห็นเลยครับว่า แมลงวันทองมันจะยันใส่ เดี๋ยวผมอันนี้อันนี้มันทวนเอามาเอามาตอน ตอนบริการตอนมาหักกิ่งออกแล้วก็เสียบเข้าในในที่ว่าที่ว่าพวกที่ว่าทำให้ให้รากออกนะครับ เสียบเข้าในนี่น้อยนึงแล้วก็เอาพาเครื่องกัน ทำ ทำมันบ่ได้ผล คืออาจจะทำบ่เป็นนะครับเนาะแต่ผมผมบ่นิยมทำเพราะว่าหากมันอ่อนครับ ถ้าตอนนี้ปกติเดือนหนึงก็ตอนแล้วผมตอนเดือนหนึงปุ๊บผมปล่อยเดือนหนึงผมก็ตัดเลยครับ ตัดกิ่งใหญ่นี่ตัดกิ่งใหญ่แล้วมาปลูกเลยนี่ตอนตอนกิ่งลักษณะนี้ ห้าหกเดือนก็ได้กินแล้วครับ เนี่ยตอนผมจะตอนกิ่งใหญ่เลยครับตอนกิ่งใหม่ผมบ่ตอนกิ่งน้อยนี่ตอนกิ่งขนาดนี้เลยครับถ้าตอน ตอนกิ่งขนาดนี้ก็คือ ปลูกปั๊บเป็นพุ่มเลยครับใช้เวลาแค่ห้าหกเดือนก็ได้กินแล้ว คือคือจะบ่ อย่าบ่ตอนแบบกิ่งเล็กๆน้อยๆผมบ่ตอนครับ จะบ่ตอนแบบ กิ่งอย่างงี้ผมบ่ตอนครับมันน้อยผมตอนกิ่งใหญ่ๆสไตล์นี้เลยครับ ตอนมาปุ๊บก็คือนี่ครับสไตล์นี้เลย ถ้าตอนออกมากับปลูกก็คือ ห้าหกเดือนคือได้กินเลย ดูแลแบบใส่น้ำใส่พวกน้ำหมักรองก้นถุงรองก้นหลุมให้ดีครับ รองก้นหลุมด้วยหญ้าด้วยอะไรในหญ้าที่แบบนี่ผมเกี่ยวไม้แพะนะครับสไตล์ที่ก่อนเลี้ยงงัวครับอันนี้เลี้ยงแพะเนี่ยก็เอางัวก็ต้องซื้อใหม่คือเก่าตัว ต้องเอาเข้ามา ก็คือผมจะเอาหญ้ารองหลุมแล้วก็ ใส่ ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรน้ำหมักที่ผมทำนะครับ ก็ลง แล้วก็ปลูก มันจะงามเร็วครับ พวกดินพวกพวกอินทรีย์พวก ปุ๋ยอินทรีย์มันจะไปปรับสภาพดินข้างในพวกนี้เป็นทั้งล่างเป็นหินทั้งนั้นครับเป็นดินถมทั้งนั้นครับ แฟนเขาถมไว้ผมมาปรับใหม่ แต่มาปีแรกมาอยู่นี่ปีแรกหินทั้งนั้นครับผมปรับใหม่เอาน้ำหมักลดลงไปจาก น้ำหมักแน่พวกเศษใบนี้แน่ ตอนนี้ประมาณ เกือบยี่สิบเซนนะครับ ดีที่ดินมันเพิ่มขึ้นจากจาก จากปุ๋ยที่ผมไปทำปุ๋ยมันย่อยกับหินย่อยหินให้สลายเป็นดินครับตอนนี้ คือปลูกอิหยังก็งามครับ คือ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำคลิปทำที่ดัก ดักแมลงวันทองให้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ดักโดยน้ำนี่แหละครับดักโดยน้ำแล้วก็ใส่ใส่ ใส่กะเพรากะเพราแกงเฮากะเพราเฮากินละกะเพราผัดกะเพราเนี่ยครับเอาใส่ข้างในแล้วให้แมลงวันทองถูกกินปุ๊บสิบินเข้าเลยเดี๋ยวสิมาทำทำดักมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องค่อยเบิ่งนะครับ คือมันง่ายๆครับแต่ว่าคนบางทีคนก็มองข้ามไปครับบางทีก็ต้องหาน้ำยามาฉีดมาอะไรมาล่อในนั้นบ่ครับอันนี้บ่ล่อเอาน้ำยามาล่อแล้วก็มันกินมันมาจับมันก็ตายก็มีครับมันเป็นน้ำยามีครับสูตรเหล่ามาลัยวังทองครับมี แต่ว่าอันนี้ผมจะทำ ทำภูมิปัญญาชาวบ้านครับ เอาไปใช้ได้นะครับพี่น้องใครอยากได้ก็เดี๋ยวค่อยค่อยใครอยากทำก็ตามก็ค่อยค่อยทำนะครับเนาะ อันนี้เดี๋ยวทำมาให้เบิ่ง ลูกดกครับดูครับ ที่ห่อห่อนี่คือแม่นมันหมดครับแต่ผมบ่ได้ห่อกระดาษรองนะผมห่อสิเพราะว่าหนึ่งมันง่ายกับการมองว่าเออลูกมันได้ระยะ สุกบ่สุกได้ไร มันก็จะได้บ่ต้องมาแกะเบิ่งแกะนั่นแกะนี่ผมบ่ค่อยห่อครับกระดาษผมห่อแต่สไตล์นี้บ่ว่าจะฝรั่งกิมจูก็เหมือนกันผมก็ห่อ สไตล์นี้เลย มันจะบ่เกี่ยวกับว่าเอ๊ะมันบ่ห่อกระบ่ห่อกระดาษมันสิบ่ขาวบ่นั่น ขาวคือเก่าครับเพราะมันโตสุกเต็มที่ฝรั่งกิมจูคือกัน ลูกอันนี้กันพอมันเต็มที่มันก็มันก็จะสุกมันก็จะแดงแล้วก็ ถ้าแดงปนเขียวๆแบบคล้ายๆเขียวๆแบบบ่บ่มันเขียวเขียวเขียวแบบนี้นะครับอีกเขียวแบบนึงครับนั่นสิหวานขนาดเลยครับสำหรับ สำหรับ สำหรับลูกชมพู่นะครับ ผมให้สังเกตเวลาไปซื้อครับ มันจะเป็นสไตล์นั้น แต่ว่าของผมนะผมพูดถึงอาการอาการของผมนะครับบ่แม่นบ่แม่นว่าที่ว่าไปซื้อมาแล้วเป็น ผมผมของผมมันจะเป็นอย่างนั้นครับสไตล์มัน ของที่มันลูกมันสุกลูกมันแก่นะครับพูดถึงว่าเลือกลูกมันแก่มันเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็ <laughs> เป็นอย่างนี้บ่พอกิน มันหวานพี่น้องแน่อะไรแน่ คือบ่ได้บ่ได้ขายหรอกครับมีแต่กินอย่างเดียว กินแจกกันคือมันหวานติดใจเนาะลูกหลานก็มัก ครับ ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ในเด้อครับพี่น้อง กดติดตามให้นำแน่ แล้วเวลานั้นเดี๋ยวผมไปกดติดตามคืนครับ กดติดตามก็ กดติดตามแล้วปุ๊บเจ้าก็พิมพ์ถ้าเจ้ามีช่องนะครับเจ้าก็พิมพ์ใส่ใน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 นี่ของผมนี่ครับเดี๋ยวผมไปกด ไปกดเบิ่งอ่านเบิ่งข้อความปุ๊บแล้วผมก็จะกดติดตามได้ครับ ถ้าจะให้ผมกดติดตามเดี๋ยวผมกดติดตามบ่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเห็นแค่กดถูกใจปุ๊บ กดเข้าไปผมกดเบิ่งบ่เป็นครับ ว่าผู้ใดแน่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยบอกเบิ่งบ่เป็น ถ้ามันรู้ผมก็เลยบ่ฮู้ว่ามันกดเบิ่งได้บ่ แต่ว่าถ้ากดเบิ่งได้มีผู้ใดแนะนำก็แนะนำได้เด้อครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ แล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ เด้อ มีเงินมีทองใช้ ครับผม สวัสดีครับ